ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับรถ Volvo ครับรถจากค่ายสวีเดนนะครับมากันในตัวท็อปสุดเป็นตัว flagship เลยนะครับแต่ว่าคันนี้ที่มาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองร้อยสี่สิบสองนะครับ แรงม้านะครับสี่ร้อยแปดสิบนิวตันเมตรแรงม้าและแรงบิดค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับการดีไซน์อะไรต่างๆของรถเนี่ยเปลี่ยนการดีไซน์ออกไปมากมายนะครับการดีไซน์คันนี้เนี่ย มาในแนวสปานะครับสปาเนี่ย เป็นยังไงนะครับก็คือจุดเดียวที่รถ จะอยู่เหมือนกันเป็นคอนเซปต์ของทาง Volvo ก็คือช่วงตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ firewall ก็คือตัวผนังกั้นกับตุ่มล้อตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวคอนเซปต์ของเขาสามารถจะยืด ข้างหน้ายืดออกไปได้หรือว่าข้างหลังจาก firewall ยืดออกไปได้แล้วก็หดด้วยจะหดขึ้นหรือขยายไปได้ทุกด้านเลยอันนี้เป็นดีไซน์กลางๆกันอยู่นะครับในเรื่องของการออกแบบต่างๆนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปสำหรับ Volvo นะครับก็คือตัวโลโก้ตอนนี้เนี่ยดีไซน์ออกมาแบบใหม่นะครับยังเป็น รูปลักษณ์แบบเดิมอยู่เพียงแต่ว่าใช้เป็นเส้นเดียวไม่ต้องมีเส้นมาต่อนะครับเส้นเดียวแล้วลากยาวมาเลยนะครับลายเดียวนะครับตัวสัญลักษณ์ของ Volvo กระจังหน้าตัวนี้เป็นแบบใหม่แล้วนะครับสวยหรือเปล่าไม่รู้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ก็ยังมีความเป็นโครเมียมต่างๆอยู่จะเป็นเอกลักษณ์ของทาง Volvo อยู่นะครับอีกอันหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นการดีไซน์ออกแบบมา Volvo รุ่นใหม่ๆคุณจะเห็นไฟตรงกลางตรงนี้ ตัวนี้เนี่ยเอามาจากค้อน นะครับต้นคิดแนวคิดมาจากค้อนค้อนในเทพนิยายก็ในเรื่องภาพยนตร์นะครับ พูดง่ายๆว่า จากเทพเจ้าธอร์นะครับในทีม The Avenger อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมาแบบนี้เลยเป็นแนวอย่างนี้นะครับ ก็จะมีการดีไซน์มาใหม่หมดนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองเครื่องยนต์นะครับก็คือตัวดีเซลเป็นตัว ดี ไฟว์ นะครับแล้วก็จะมีตัวเบนซินนะครับ ก็มาอยู่นะครับแต่ตัวที่เราจะมาชมกันครั้งนี้นะครับก็จะเป็นตัว เบนซินเออขอไปดีเซลเป็น bi-turbo นะครับ twin turbo เลยเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนิดนึงครับ ภายในยังออกแบบตามสไตล์ของ Volvo นะครับ ไม่แน่ใจว่า มาดูกันนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจอ command อย่างที่เมื่อเช้าได้ดูคลิปกันไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับที่ถ่ายทอดสดไปตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถ control ต่างๆได้นะครับสามารถเชื่อมต่ออันนี้จะเป็นตัว climate ตัว ในเรื่องของควบคุมอุณหภูมิภายในรถยนต์นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวอ่านี่เราก็สามารถที่จะ เปิดไปได้เป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบแปด speed นะครับของทาง Volvo เขาแล้วตัวนี้เป็น Drive Mode นะครับสามารถเลือกการขับขี่ฟังก์ชันต่างๆของรถได้ถึงห้าฟังก์ชันนะครับ อ่า อันนี้ต้องสตาร์ทรถอยู่นะครับกุญแจรถไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วภายในก็ ดูหรูหรานะครับ เบาะนั่งที่นั่งมา ความสบายของเบาะนั่งผมว่ามันมันน้อยไปหน่อยนะครับรู้สึกจะเน้นเน้นกระชับนะครับ เบาะมันจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับภายในนะครับ แล้วก็ตามสไตล์ของ Volvo นะครับระบบความปลอดภัยนะครับทั้ง Passive Safety แล้วก็ Active Safety นะครับก่อนการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็หลังการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีเยอะทีเดียวนะครับตรงนี้ ภายในเก็บงานดีตัวนี้ผมบอกก่อนนะเป็นตัวนำเข้ามาจากสวีเดน ยังไม่มีรถที่ประกอบในประเทศหรือว่านำเข้ามาจากมาเลเซียอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ ดูได้นะครับภายในนี้ แผงข้างๆนะครับเบาะอย่างที่ผมบอกไป นั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อาจจะเน้นในเรื่องของความกระชับความนิ่มเนี่ยผมว่าเบาะมันแข็งไปหน่อยนะครับจากรุ่นก่อนๆที่นั่งมา ซอฟต์มากกว่านี้แต่ว่าตัวนี้เนี่ย มันจะมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆไปแม้ว่าถ้าเกิดจะเกิดการชนตัวเบาะเนี่ยนะมันจะยุบตัวลงให้เราติดพื้นมากที่สุดนะครับตัวนี้เบาะเนี่ยมันจะยดยึดลง นะครับแล้วก็เข็มขัดเนี่ยมันจะรัดแน่นให้ตัว P-Class มาให้นะครับทีนี้เรามาดูข้างนอกกันดีกว่านะครับว่ามียังไงเพิ่มเติมบ้าง ข้างนอกเส้นสายนะครับดูดุดันนะครับเป็นเอกลักษณ์ของทาง Volvo นะครับล้อนะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับตะลุยไปได้กลายเป็นมิชลินมานะครับตัว Pilot Sport สาม นะครับเอาขอไป Latitude Sport สาม นะครับเป็นเน้นทั้งในเรื่องของวิ่งทางพื้นธรรมดาแล้วก็ Performance นะครับสัญลักษณ์ XC เก้าสิบ ครับไฟ ท้ายมาให้นะครับแล้วก็ตรงท้ายเนี่ยเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ control ด้วยระบบไฟฟ้า นะครับอ่านี่เปิดนะครับแล้วตัวนี้นะครับเปิดปิดแล้วก็ปิดแล้วแบบล็อกเลยก็ได้ นะครับตรงนี้นะครับ อ่านี่เราลองปิดดู เป็นขับเคลื่อน สี่ล้อนะครับ all wheel drive นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ก็ระยะทางที่ขับมานะครับจากกรุงเทพมาถึงที่ หัวหินเนี่ยนะครับก็ถือว่าขับดีระบบความปลอดภัยคอยเตือนต่างๆระบบต่างๆเนี่ยมีเยอะมากนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็ ค่อยๆดูอธิบายไปเดี๋ยวรอไปฟังในเรื่องของไปอ่านในเรื่องของรายละเอียดในคลิปไม่ใช่ในคลิปในบทความที่จะเขียนต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นพรีวิวสั้นๆก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับตอนนี้ก็คงจะจบเท่านี้ก่อนครับ